สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ วันนี้ผมจะมาพาไปรีวิวแปลงที่ดิน คลองยี่สิบสามนะครับ ซึ่งแปลงที่ดินเราจัดทั้งหมดแปดเก้าแปลงนะครับ เราขาย แปลงตก ละ ไร่ละหกแสนบาทครับ นี้เราอยู่ที่ครัวพุทธมณฑานะครับตัวนี้เป็นครัวของคุณลิลลี่นะครับ กับครัวตัวนี้เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งครับของของ ใกล้พิกัดที่ดินเราครับ มีความสวยงามมากครับ เรามีตัวนี้เป็นที่วิปัสสนาเป็นคาเฟ่ครับแอ่ง restaurant ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมแปลงที่ดิน ที่เราจะเปิดใหม่ครับ เก้าแปลงครับ ขายตารางวาละ เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ประมาณไร่ละ หกแสน บาทครับ เดี๋ยวไปพบกันที่แปลงที่ดินนะครับ สวัสดีครับ